สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปนะคะ Pick A Card นะคะ แบบสั้นๆเนาะในหัวข้อที่ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณกองที่หนึ่งเจอมะขามป้อมกองที่สองเซรั่มนะคะครีมทาหน้า อ่ะให้เพื่อนๆเลือกก่อน น่าจะเลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูว่าเป็นแนวทางนะคะ ใครสนใจเจลมะขามป้อมนะคะหนึ่งหลอดหกสิบเก้าบาทนะคะ ทาได้ทั้งตัวนะกลิ่นหอมมากนะคะ แอดไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าตอนนี้เขาเป็นยังไง เขานิ่งมากเลย เขาเงียบมากเลยนะคะ อยู่ในช่วงของการเก็บตัว แล้วตัวคุณล่ะ ตัวคุณก็นิ่ง แต่คุณนิ่งด้วยการทำงาน เขานิ่งด้วยการแบบหาเก็บข้อมูล เก็บตัวอยู่กับตัวเอง แล้วก็มีการส่องดูคุณบ้าง แต่ตัวคุณนิ่ง นิ่งเพราะอะไร นิ่งเพราะว่าต้องการที่จะสร้างอนาคต ไปโฟกัสที่เรื่องของการงาน โฟกัสที่ความประสบความสำเร็จ อ่ะ เรามาดูซิว่าเขาเขาคิดยังไงกับคุณอยู่ตอนนี้ สี่เหรียญ มีความยึดติด มีความหึงหวง มีความเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ รู้สึกว่าทำไมต้องห่างกันขนาดนี้ หรือรู้สึกว่า แอบคิดถึงคุณบ่อยๆเวลาที่ห่างกัน เขารู้สึกเหมือนว่ามันมีเรื่องราวอะไรบางอย่างพังกระทันหันทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันไม่เหมือนเดิม นะคะ เขาอยากจะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปให้ได้ หรืออยากจะชนะหัวจิตหัวใจคุณอีกครั้งหนึ่ง หรืออยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในความรู้สึกเขามันจะเป็นแบบนั้น ตอนนี้เขาคิดถึงการที่แบบจะทำยังไงนะที่จะชัดเจนมากกว่านี้ หรือจะทำยังไงให้กลับเข้ามาในชีวิตของคุณได้นะคะ เขาค่อนข้างที่จะหึงหวงคุณมากๆ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอักษรของเขานะคะ ต่อประตักนะคะ <coughs> นอนเนน ตัวเด็ก ตัว ดี นะคะ ตัว ซี ตัวเลขสี่นะคะ ตัวเลขแปด วันนะคะ วันจะมีวันจันทร์ วันจันทร์นะคะ วันพฤหัส วันอังคาร วันพุธ วันเสาร์นะคะ ธาตุนะคะ จะเป็นราศีกัน ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ ส่วนมากจะเน้นไปที่ธาตุลมกับธาตุดินนะคะ ประมาณนี้ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เรามาต่อกันที่กองที่สองนะคะ เซรั่มครีมทาหน้านะคะหนึ่งขวด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ ช่วยฟื้นฟูผิวนะคะ คอลลาเจนนะคะ กระชับผิวลดริ้วรอยนะคะ ทำให้ขาวผิวขาวขึ้นนะคะ ทาหน้าเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เขารู้สึกยังไง ตอนนี้ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง เขาเนี่ยมีการเดินทางนะคะ ช่วงนี้เดินทางบ่อยนะคะ รู้สึกมีไฟในการทำงานนะคะ มีการเดินทางไกลเกี่ยวกับการทำงานนะคะ ช่วงนี้เขาจะกระตือรือร้นเนาะ แล้วก็เหมือนรอคอยอะไรบางอย่าง ส่วนคุณนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ย ต้องการใครสักคนที่อยู่เป็นเพื่อนคอยปลอบใจคุณ คอยทำให้ความทุกข์ของคุณหายไป หรือตอนนี้คุณ กำลังอยู่กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆคอยให้กำลังใจคุณ คุณอาจจะมีความทุกข์อะไรบางอย่างเนาะ หรือถ้าคนเป็นเพศเดียวกันเนี่ย คุณอาจจะพบรักหรือว่า คุณอาจจะรู้สึกตกหลุมรักเพื่อนสนิทคนข้างกายคุณก็ได้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า เขาคิดยังไงกับคุณ เขาอยากขอโอกาส เขาอยากขอโทษ เขาอยากโอบกอดคุณ เขาอยากให้คุณให้อภัย แสดงว่าก่อนหน้านี้คุณมีปัญหากันนะคะ เขามองเห็นว่าคุณมีคุณค่ามากๆเลยหนึ่งเหรียญ คุณเป็นคนที่มีคุณค่าแล้วคุณอาจจะเดินหันหลังให้เขา เขารู้สึกว่าพอคุณเดินหันหลังแล้วมันมีพลังบางอย่างอ่ะ มันดูเซ็กซี่หรือมันดูทำให้เขารู้สึกว่าทวินหาคุณ ช่วงนี้เขาจะรู้สึกหลงใหลคุณมากเป็นพิเศษนะ โดยเฉพาะอาจจะมานั่งดูรูปยืนดูรูปคุณเวลาคุณถ่ายรูปหันหลังก็ได้นะ เขาหลงใหลคุณโดยเฉพาะตอนกลางคืนนะคะ เขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะ เนี่ยเขาอยากมอบความรักให้คุณอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ เขาเหมือนเขาตกหลุมรักคุณนะก่อนหน้านั้นไม่รู้ว่าเขาอะวิ่งหนีความสัมพันธ์หรือไม่ยอมรับความจริงไหม แต่ตอนนี้เขาอยากโอบกอดคุณอยากยอมรับความจริงทั้งหมดที่มีว่าเขาชอบคุณมากมายแค่ไหน นะคะ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย ก็เลยรู้สึกว่าถ้ากลับเข้ามาในชีวิตคุณเพื่อขอโอกาสคุณเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เขาอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอักษรของเขากัน ตัวอักษรมีตัวปอปานะคะ หอหีบ ตัว S นะคะ ตัว P P P นะคะ ตัว A ตัว U ตัว H ตัวสอเสือนะคะ ตัวเลขสี่ แล้วก็ตัวเลขแปด วันนะคะ วันจันทร์ จันทร์อังคารพุธนะคะ ศุกร์ เสาร์นะคะ ธาตุจะเป็นธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ เอ่อ ราศีมังกรนะคะ แล้วก็มีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ หรือใครต้องการสนับสนุนช่องคุณสามารถดูโฆษณา หรือจะสมัครสมาชิกก็ได้นะคะ ซึ่งนุ่นขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย